โอเค สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับช่อง Sydney Gamer เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมาคุยเรื่องจอ 144 Hz นะครับ แล้วก็จอ 240 Hz หรือไม่ว่าจะกี่ Hz นะครับ ที่เป็น 144 ขึ้นไปเนี่ย ทุกท่านอาจจะประสบปัญหาเล่นเกมแล้วรู้สึกว่ามันหน่วงนะครับ หน่วงแล้วก็ไม่ลื่นเหมือนที่จอหรือว่าเฮิร์ตจำนวนเฮิร์ตที่มันเยอะนะครับ ตามที่เราซื้อจอมาหรืออะไรเนาะ เดี๋ยวเรามาพูดเป็นข้อๆเลยแล้วกันนะครับ ผมขอเปิด Notepad แป๊บหนึ่งนะ โอเค ปัญหาหลักๆของไม่ลื่นนะครับ ผมจะพูดปัญหาแรกที่เป็น basic ก่อนเลยก็คือ 1 การ์ดจอหรือว่า CPU นะครับ ขับเคลื่อน FPS ให้มันสูงเท่ากับเฮิร์ตจอไม่ได้นั่นเองนะครับ ทุกเกมจะสามารถเปิดดูได้หมดนะครับว่า FPS เนี่ยเราวิ่งเท่าไหร่ ถ้าทุกท่านไม่รู้ว่าเปิดยังไงก็ลองใช้โปรแกรม MSI Burner ได้นะครับ โปรแกรมนี้สามารถที่จะดู FPS ได้ หรือถ้าใครเล่นเกมในพวก Steam หรือ Origin เนี่ย อันนี้ก็สามารถเปิด FPS ได้อยู่แล้วครับ สมมุติจอคุณเป็น 144 Hz นะครับ แต่ FPS ของคุณเนี่ยวิ่งแค่ประมาณ 70 ถึง 80 นะครับ มันจะทำให้เกมเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันหน่วง ก็เพราะว่า FPS ของเจ้าตัวที่คุณใช้อ่ะ การ์ดจอหรือว่า CPU ที่คุณใช้อ่ะ มันขับเคลื่อนการ์ดจอได้ไม่ดีนะครับ FPS มันก็เลยได้แค่นี้ ทางแก้ก็คือให้ซื้อการ์ดจอแรงๆนะครับ แล้วก็ CPU ดีๆ นั่นเองจะทำให้ FPS เนี่ยเพิ่มขึ้นได้ แล้วก็ RAM นั่นเองนะครับผม RAM นี้ไม่ควรมองข้ามนะครับ ถ้าเกิดคุณใช้ RAM เนี่ยแค่ตัวเดียว อย่างเช่น RAM 8 จิกตัวเดียวนะครับ มันจะทำให้โหมด Dual Channel ไม่เกิดนะครับผม โหมด Dual Channel คืออะไร โหมด Dual Channel คือการกระบวนการทำงานแบบพร้อมกันของ RAM นะครับ ก็คือเหมือนช่วยกันทำงานนี่แหละ ถ้ามี 2 ตัวหรือว่าแบบ4คูณ4อย่างนี้ก็ได้นะครับ พูดผิดครับ4คูณ2ก็คือ RAM 4 จิก 2 ตัวเป็น8 จิกใช่ไหมครับ มันก็มี 2 ตัวแล้ว ถึงจิกมันจะความจุมันจะน้อยนะครับ แต่ถ้ามันมี 2 ตัวเมื่อไหร่เนี่ย การทำงานมันจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับผม เพราะฉะนั้นให้ทุกท่านลองตรวจสอบที่โปรแกรม CPU Z ดูนะครับ ว่าแรมของทุกคนเป็นชนิดเรียกว่ามีกี่ตัวดีกว่านะครับ เพราะว่าโปรแกรมนี้เนี่ยจะบอกหมดเลยนะครับว่าแรมของคุณเนี่ยกำลังทำงานแบบไหนนะครับ อย่างแรมของผมนะครับมี 2 ตัวนั่นก็คือ 16 จิก 2 ตัวนะครับ มันจะทำงานเป็น Dual Channel นะครับ สังเกตได้ว่าคำว่า Channel เนี่ยมันจะเป็น Dual นั่นเอง ใครที่ทำงานตัวเดียวนะครับ มันจะขึ้นว่า Single Channel นะครับใครเป็นอย่างนี้อยู่ให้ทำการซื้อแรม2ตัวนะครับ มันจะทำให้ทำงานดีขึ้นเนาะ แล้วมันจะทำให้เพิ่ม FPS ขึ้นได้อีกประมาณ 20 FPS เลยนะครับ เท่าที่ผมเคยทดลองมา 15-20 เนี่ยแหละ นี่คือปัญหาแรกนะครับ ที่จอหน่วงเนาะ เป็นเกี่ยวกับสเปคละกันเนาะ ปัญหาแรกเป็นเกี่ยวกับสเปคคอมพิวเตอร์ ไม่พอนะครับ โอเค ปัญหาที่2ผมเพิ่มฟอนต์แป๊บหนึ่งนะครับ ปัญหาที่2นะครับที่ตามมาก็คือ Windows ครับผม หลายคนอาจจะ ตกใจนะครับ Windows เกี่ยวอะไร เรียกได้ว่าเกี่ยวมากๆเลยนะครับ ปกติ Windows ปัจจุบันนะครับ จะมีเรียกได้ว่า มีกระบวนการที่เรียกว่ามี low latency mode เข้ามานะครับ ก็คือลดกระบวนการทำงานจาก CPU เนี่ยไปใช้การทำงานของการ์ดจอเลยนะครับ เหมือนลดขั้นตอนอะไรเนี่ยแหละครับ ซึ่ง เอาตามที่ผมเข้าใจเนาะก็คือ Optimize ของมันเนี่ยยังไม่ดีนะครับ Low latency mode เป็นไง เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ซึ่งผมไปหาข้อมูลมานะครับ Low latency mode เนี่ยมันจะมาช่วง Windows เวอร์ชัน2004 เป็นต้นไปเนาะ อันนี้ผมไม่แน่ใจเรื่อง อันนี้เนาะคำนวณเป๊ะนะครับ แต่คิดว่าน่าจะเป็นเวอร์ชัน2004 ขึ้นไปนะครับ เราจะสามารถเปิด Low latency mode ใน Windows ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ Windows ที่ผมใช้เนี่ยไม่มีอันนี้ให้ปรับเนาะ เนี่ยครับ พวก game mode อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันจะมีคำว่า Graphic Mode อยู่ครับ สักครู่นะครับ Graphic Low Latency ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ย ผมคิดว่าเป็นตัวหลักเลยที่ทำให้จอของคุณ144 Hz หรือว่า 244 Hz เนี่ยไม่ลื่นนะครับ เวลาเล่นเกม หาไม่เจอนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าต้อง search อะไร แต่ทุกท่านลองพิมพ์ดูครับ ตรงช่องค้นหาตรงล่างซ้ายเนาะ ถ้าพิมพ์คำว่ากราฟิกปุ๊บ กราฟิกเนี่ยแหละครับ มันจะขึ้นมานะครับ ผมคิดว่าคอมอีกเครื่องผมมีนะ Graphic Setting ครับผม พอขึ้น Graphic Setting เนี่ย มันจะมีให้ตั้งนะครับ Hardware Acceleration GPU นั่นเอง Windows ของใครนะครับ มีเจ้าตัวนี้อยู่เนี่ย ผมแนะนำให้ ปรับ ให้ลองย้อนเวอร์ชัน Windows ดูนะครับ นี่ไง อาจจะเป็นจอเล็กเนาะขออภัยด้วยนะครับ เจ้าตัวนี้นะ Windows เวอร์ชันที่ทุกคนใช้อยู่เนี่ย ใครมีเจ้าตัวนี้เนี่ย ผมแนะนำให้ลดระดับเวอร์ชัน Windows ลงนะครับ เป็นต่ำกว่าเวอร์ชัน2004 เนาะ ผมใช้ Windows เวอร์ชัน1709 นะครับ เป็น Windows Pro เนาะอ๋อเดี๋ยวเปิดใหม่นะนี่ครับ 1709 ระบบ Low Latency Mode จะไม่มีนะครับ แต่ Game Mode มีอยู่ Game Bar อะไรมีอยู่หมดนะครับ แต่ว่าพวกฟังก์ชัน เรียกว่าแปลกๆ หรือว่าฟังก์ชันใหม่ๆของ Windows ปัจจุบันที่มันใส่เข้ามานะครับ ไม่มีครับผม เพราะเจ้าตัวพวกนี้เนี่ยทำให้ เวลาเราเล่นเกมเนี่ยจะรู้สึกหน่วงหมดเลยนะครับ เท่าที่ผมลองใช้ดูเนาะ ผมใช้เกือบทุกเวอร์ชันเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น 1511 นะครับ 1709 20 H2 H1 H2 นะครับ ผมลองหมดเลย เวอร์ชันที่ดีและมีประสิทธิภาพที่สุด และไม่มีหาการบูตมากที่สุดนะครับ จะเป็น Windows ที่ต่ำกว่า 2004 ลงไปนะครับ แต่ไม่ควรต่ำมากนะ ถ้าต่ำมากจนเวอร์ชันแรกๆเลยที่ Windows 10 เข้านะครับ เราจะไม่สามารถลงพวก driver การ์ดจอได้ เพราะว่ามันต่ำเกินไปเนาะ มันต้องเป็นเวอร์ชันที่รองรับพวก DCH นะครับ ของพวก NVIDIA Driver ต่างๆนะครับ อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเนาะ แต่ว่าขอเป็นระดับกลางๆนะครับ ที่ไม่ใช่ 2004 จะถือว่าลงโปรแกรมอะไรได้ปกติ โอเค ก็ผมขอแนะนำให้ทุกคนลองลง Windows อะไรล่ะ <laughs> Windows เวอร์ชัน1709 แล้วกันตามผมเลยก็ได้นะครับ ซึ่ง Windows ที่ผมใช้เนี่ยเป็น Windows สำหรับเล่นเกมโดยเฉพาะเลยนะ เขาเรียกว่า Windows Ghost Spectre นะครับ แล้วก็ลองพิมพ์ 1709 ก็ได้ครับ แล้วทุกท่านลองไปโหลดใช้ดู เจ้า Windows ตัวนี้เนี่ยดียังไง ผมสามารถที่จะเอาพวก Windows Defender หรือว่าพวกป้องกันไวรัสของWindows นะครับ ออกได้เลย สังเกตได้ว่าล่างซ้ายผมเนี่ยจะไม่มี Windows Defender นะครับ เพราะว่า Windows เวอร์ชันนี้เนี่ยมันให้ผมเลือกนะครับ ว่าจะมี Windows Defender ไหม หรือว่าจะลงแบบไม่มี ก็ขึ้นอยู่กับพวกคุณนะครับ ว่าจะเล่นเกมลื่นมากๆไหม เพราะว่าข้อมูลส่วนใหญ่เนี่ยผมจะใช้ที่อีกเครื่องนะครับ ข้อมูลสำคัญต่างๆจะอยู่ที่อีกเครื่อง เครื่องนี้เนี่ยจะไม่มีข้อมูลสำคัญอะไรเลยนอกจากเกม เพราะฉะนั้นผมเลยเอา Windows Defender ออก มันก็จะยิ่งเพิ่มความลื่นเข้าไปอีกในการเล่นเกมนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นปัญหาที่2นะครับ ก็คือ Windows นั่นเอง ขอให้ลง Windows ต่ำกว่าเวอร์ชัน2004 ลงไปนะครับ Windows ลงเวอร์ชันต่ำกว่า 2004 ลงไป จะเห็นผลได้อย่างชัดเจนครับ ไม่ว่า Boot Windows หรือว่าเล่นเกม มันจะลื่นขึ้นมากๆเลยนะครับ เพราะว่า service ต่างๆเนี่ยมันนั้นลดน้อยลงด้วยนะครับ ต่อไปข้อ 3 นะครับ ผมซื้อจอ 144 Hz มา 240 Hz มา เล่นเกมไม่ลื่นเลยพี่ FPS ก็เยอะ FPS แบบ 300 400 บวกเลย แต่ว่ายังรู้สึกหน่วงเหมือนเดิมเลยถึง FPS เยอะ เจ้าตัวนี้เนี่ยอยู่ที่จอนะครับ คุณต้องสังเกตดีๆว่าจอที่คุณซื้อเนี่ยราคาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ response time เท่าไหร่นะครับ จอ response time response time คืออะไร คือค่าตอบสนองนะครับ ระหว่างอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมาส์ คีย์บอร์ดนะครับ ตอบสนองต่อจอไปสู่เครื่องนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าจอเนี่ยจะมีประสิทธิภาพในการตอบสนองกับเรามากแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมเปิด response time ให้ดูเนาะ เป็นเว็บนี้ละกัน ขอยืมเว็บ แอดไว้เปิดเป็นตัวอย่างหน่อยนะครับ นี่ response time ที่ผมใช้จอของผมเป็น XL2411P นะครับ ก็คือของ Zowie นั่นเอง ค่าตอบสนองของมันน้อยมากๆ ก็คือ1 millisecond นะครับ ก็ถือว่าดีมากๆเลย มันจะยิ่งทำให้จอลื่นมากๆนะครับ ใครที่ซื้อจอซึ่งเอาเป็นราคาก่อนเนาะ จอที่ผมใช้เนี่ยราคาประมาณ 5,000 ถึง 7,000 ขึ้นนะครับ แต่สมัยนี้เนี่ยมันอาจจะต่ำลงละ ใครที่ซื้อจอ 144 Hz มาในราคาที่ต่ำเกินไปนะครับ ก็คือ 2,000 บาทหรือ 3,000 บาทเนี่ย ไอ้เจ้าตัว response time ตัวนี้เนี่ย มันก็จะต่ำตามนั่นเองนะครับ ซึ่งมันอาจจะเป็น ต่ำในที่นี้นี่ไม่ใช่หมายถึงว่าเลขมันจะน้อยลงนะครับ เลขมันจะเพิ่มขึ้น response time เจ้าตัวนี้เนี่ยอาจจะเป็น 10 หรือว่า 20 แล้วแต่นะครับ มันอาจจะเพิ่มขึ้นไป ก็คือค่าตอบสนองเนี่ยจะต่ำลง แต่เขาเอาตัวเลข 144 Hz เนี่ย ผมไม่ใช้คำว่าหลอกขายแล้วกัน แต่ว่าเอามาแบบเหมือนโฆษณาอะไรอย่างนี้แล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นในการเลือกซื้อการ์ดจอเนี่ย ไม่ใช่การ์ดจอครับ เลือกซื้อจอเนี่ยควรจะดู response time ดีๆเนาะ แล้วก็ซื้อตัวที่มันราคาไม่ต่ำจนเกินไปนะครับ มันจะมีประสิทธิภาพมากกว่าในการเล่นเกมนั่นเอง โอเค ก็เป็น 3 ข้อหลักๆแล้วกันนะครับ ที่ผมอยากจะมาพูดในวันนี้ ใครที่คิดว่ามันมีมากกว่านี้นะครับ มาคอมเมนต์ได้เลย จะเป็นประโยชน์กับคนที่เข้ามาดูมากนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องเล่นเกม แลกหน่วงอะไรอย่างนี้นะครับ เรามาช่วยกันแก้ไขปัญหาพวกเกมเมอร์กันดีกว่านะครับผม ใครที่อยากดูคลิปต่อไปนะครับ จะทำเกี่ยวกับปัญหาเกมกระตุกเนาะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม